สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลเราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าก่อนหน้านั้นคุณต่ายชุติมา ก็ได้ออกมาตอบคำถามของแฟนคลับกันไปแล้วว่า ให้เลิกเชียร์ให้กลับไป return กับคุณพิธาได้แล้ว เพราะว่าทุกวันนี้ทั้งคุณต่ายกับคุณพิธา ก็ได้ช่วยกันดูแลน้องพิพิมเป็นอย่างดี ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในสถานะสามีภรรยา และทั้งคู่ยังคงเก็บรูปและความทรงจำดีๆ ไว้ให้ลูกสาวน้องพิพิมดูตอนโตอีกด้วย โตขึ้นน้องพิพิมจะได้รู้ว่า น้องพิพิมเกิดจากความรักของคุณพ่อกับคุณแม่ ต่อมาล่าสุดคุณต่ายชุติมา ก็ได้แชร์สตอรี่ใน IG เป็นโพสต์ของชาวโซเชียลรายหนึ่ง ที่ได้โพสต์ข้อความระบุว่า รูปที่เขาไปเที่ยวกันครอบครัว เป็นความทรงจำดีๆ ที่เขาเก็บไว้ให้ลูกเขาดู ด้อมทีมแอฟก็ไม่เว้นนะ ตัดต่อซะ ไม่คิดถึงจิตใจเด็กบ้างเลยหรอ โตมาต้องมาเห็นพวกคลั่งพ่อเขาทำขนาดนี้อ่ะ ทั้งด่าแม่เขา ตัดรูปแม่เขาออก เอาผู้หญิงอีกคนเข้ามา ถ้าเป็นลูกคุณ คุณคงมีความสุขใช่ไหม และทางด้านคุณต่ายก็ได้ใส่แคปชั่นด้วยว่า ขอบคุณที่เป็นห่วงน้องพี่พิมพ์นะคะ พร้อมกับอีโมจิน้ำตาเอ่อ อย่างที่หลายคนทราบกันดีว่าก่อนหน้านั้น มีแฟนคลับจิ้นคุณพิธากับคุณแอฟทักษอร แต่ทั้งคุณแอฟและคุณพิธา ต่างก็ออกมาบอกตลอดว่า ทั้งคู่เป็นเพื่อนกัน รู้จักกันมานานมากแล้ว เป็นเพื่อนที่หวังดีต่อกัน และล่าสุดคุณแอฟก็กำลังศึกษาดูใจกับหนุ่มนนกุลอยู่ ต้องบอกเลยค่ะว่า คนที่ตัดต่อรูปภาพแบบนี้ไม่น่ารักเลยค่ะ อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้แม่ต่ายจ้าสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ